ได้ทำงานที่ชอบแต่เจอองค์กรไม่เห็นค่า รู้สึกท้อใจจะเรียกใจกลับมายังไงดี อันนี้ถือว่าน่าเห็นใจสำหรับคนที่เป็นคนทำงาน แล้วโดยเฉพาะหลาย ๆ คนได้ทำงานที่ตัวเองต้องการทำงานที่ตัวเองรักทำงานในสิ่งที่เราคาดหวังมาตลอด แล้วเราก็ได้โอกาสเข้าไปทำงานนั้น แต่ปรากฏว่าพอทำงานไปแล้วผู้บริหารไม่เห็นคุณค่า ไม่ได้ช่วย support เรา แล้วทำให้เราทำงานแล้วเจอแต่ปัญหา นี่ยังไม่รวมถึงว่างานนั้นดี แต่เข้าไปอยู่ในองค์กรนั้นแล้วรู้สึกไม่โอเคกับบรรยากาศ ก็เลยทำให้เราทำงานแล้วมีความทุกข์ถามว่าควรจะต้องทำยังไงดี อันเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่อยากให้ท่องไว้เลยหนึ่งคำก็คืออยากให้ท่องคำว่าเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวหมายถึงอะไร ก็คือวันเนี้ยเราได้ทำงานที่เราชอบแต่องค์กรนั้นไม่ใช่ หน้าที่ของเราคือเก็บเกี่ยวทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของลักษณะงาน เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อที่ว่าเราจะได้เติมความรู้ของเรา แล้วก็ได้มีการทดลองทำงานในหลาย ๆ รูปแบบ ถึงแม้มันดูเหมือนเหนื่อย มันดูไม่คุ้มค่า แต่สิ่งสำคัญมากก็คือเราจะได้กลับมาซึ่งประสบการณ์ พอเราได้ประสบการณ์มาคราวนี้เราก็จะมีความสามารถหรือศักยภาพที่มากพอในการที่เราจะสามารถไปต่อรองไปพูดคุย หรือต่อให้เราต่อรองและพูดคุยแล้วไม่สำเร็จเขาไม่เห็นค่าเราอยู่ดี อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้างั้นแปลว่าตอนนี้เราเดินทางเดียวกันกับองค์กรไม่ได้แล้ว หน้าที่ของเราก็คือเรายังคงต้องเติบโตต่อไป แต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือ อย่าออกไปแบบคนแพ้อย่างเดียว ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความรู้ความสามารถต่างๆ แล้วนำไปใช้ในที่ใหม่ ๆ แล้วทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากขึ้นด้วย และสำหรับผู้บริหารที่เสียคนในลักษณะนี้อย่าลืมที่จะต้องกลับมาดูแล้วว่า ถ้ามีคนที่เขาตั้งใจทำงานได้งานที่ชอบ แต่เราไปทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เรากำลังมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าในการบริหารงาน ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ